สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับช่องเทอดศักดิ์ วันนี้จะพามาดูงัวออกลูก โอ้ ไหน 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 เขาเอิ้นหยัง น้ำตุลูตุเลมันกำลังออกติ
เขาขามันออกมาแล้ว
โอ้ อยู่กับช่องเทอดศักดิ์ครับ เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดติดตามครับ น้ำอันนั้นออกแล้วต้น
มันแตกแล้ว
โอ้ วันนี้มาสอบถามผู้เลี้ยงงัวเป็นไงบ้าง
หาจะหันหลังบ้าง
งัวออกลูกครับ เอ้า หัวนมคือ หัวนมเตะตึงแล้วครับ
คือพอหมอไม่สบาย มือสะเบียกับเลย
ตัวนี้คุ้นอีหลีวะ ไปหัวเลยบับ ตัวนี้ได้จักเดือนแล้วนี่ ตัวนี้ได้ 4 เดือนแล้ว 4 เดือน 5 เดือนแล้วครับ ลูกตัวนั้นเด้ โอ้ นี่ตัวนี้ที่ออกลูกครับ อ๋อ งัวใหม่ งัวใหม่ มันย่านคนอยู่ครับ
ย่านเจ้า เบิ่ง แหละ
กำลังเบ่งอยู่
มันย่านเจ้า ยื่นกล้องเจ้า หรือว่า
กำลังเบ่ง เดี๋ยวเบิ่งข้างหลังก่อน อ๋อ กำลังสิออกครับ กำลังครับ ครับ ออกแล้ว มันบ่หด เข้าแล้ว เข้าแล้ว งัวกำลังสิออกลูกครับ
เบิ่งโลก เบิ่งโลกภายนอกจ้ะ
กำลังเบ่ง กำลังเบ่งครับ ขาออกมาแล้วครับ
บ่ได้พากนะ เออ ไม่ได้พาก
ขาออกมาแล้วครับ มาแล้วครับ ครับ กำลังเบ่งครับ กำลังเบ่ง กำลังจะออกมาครับ โอ้ ลุ้นครับ ลุ้น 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 เอ้า ยืนอีกแล้ว กินงัวครับ ตัวนี้ลูกเพิ่งได้ 4 เดือน ตอนนี้ลูกเพิ่งได้ 4 เดือน ตัวมันกำลังสมอีกว่า เจ้าของเพิ่นว่า โอ้ ชีวิตบ้านๆ ครับนี่ ใส่เตาอยู่ข้างคอกงัวเลยนะ บ้านๆ ครับนี่ ใส่ฟืน ต้มยังนี่ ต้มยังอ่ะ
โอ้ย นึ่งข้าว
โอ้ นึ่งข้าว
ลวกเห็ด
โอ้ ลวกเห็ด เห็ดอีหยังเหรอ เห็ดหยัง ได้เห็ดมา เห็ด โอ้ เห็ดปวก เออ ตัว
มันลอยเลย
แกงเห็ดปวกใส่บักบวบ เออ อีสานบ้านๆ ครับ จะตีของงัวเลย ขั่วเรา กำลังครับ เอา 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 ขาออกแล้วครับ ขาออกมาแล้ว ขาออกมาแล้ว ตัวน้อยๆ ก็มักกวนครับ เอ้า บ่แม่นแลบลิ้นแล้วตินะ แลบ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 น่ะ แม่นบ่ หูหรือลิ้นมันนะ นี่ หัวกับขาออกมานำกันบ่
อันหัวออกมาน่ะคือทานเลย
เขาว่าหัวออกกับ
หัวมันแข็ง
ลุ้นครับ ตัวผู้ตัวเมีย
มันบ่ทันรู้จักว่ามันสิออกเลย เจ้าของไปเลี้ยง
ตัวผู้ตัวแม่ครับ ลุ้นมันแลบลิ้นแลบๆ อยู่ อืด
ออกมาลูกออกมา
ออกแท้ครับ เนาะ โอ้ อ้าวลุกอีกแล้ว ลุดมันลุบลุดบดอะไร โอ้
พอถึงเวลาพอมันรอเลื่อนเด่นบว
ลุกขึ้นแล้วครับ เดี๋ยว
นี่ก็แม่นี่
เดี๋ยวก็ออกครับ
ขา
ผมรอจังเลย
นี่จะเตรียมขาจะเซ็ตด้วย
เอาให้ที่ตัวหน่อยให้เป็นขวนมันแค่ที่จะเอา
ผมมันเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ เจ้าของวัวมีอีกวิธีหนึ่ง ต้องจุดธูปบอกปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายายครับ เจ้าของที่ครับ
ขุนหมู่หนึ่ง
เพื่อที่ให้งัว เจ้าของงัวออกง่าย เอ้ย งัวออกง่ายครับ
โอ้ย ต้นไม้ต้น
ครับ ตอนนี้ผมก็ลุ้นอยู่นะ
นั่นล่ะมันเจ็บมัน
ลุ้นครับ ลุ้นครับ
เอาเชือกไว้สิ
กระดิบคือคนเหรอครับ
ไปนั่งหน้าปากไม่ดีเลย
ทรมานอยู่เด้ เพราะว่าแต่คนงัวแล้วเนี่ย
อันนั้นก็ยังเอารุ่นพญาเหล่มาเสื่องมันนั่น เป็นลูกมันอีก แม่มันอีก
นอนเบ่งครับ โอ้ ลุ้น ลุ้น เบ่งอีก เบ่งอีกครับ โอ้
เอา เอา เอาอีก
อีก เอาอีก
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาอีก เอาอีกลูก เอา
โอ้
เท่านี้แล้ว เอา
เบิ่งท่านผู้ชม ท่านผู้ชมกำลังลุ้นอยู่ครับ
แปด
ได้สิลุกอีกได้มัน เอาแล้วครับ ออกลูกออก อู้ด หัวออกมาแล้วครับ หัวออกมาแล้ว ครับ เดี๋ยวซูม ซูม ซูม เข้าไปใกล้ว่าไรครับ ซูมให้พี่น้องดูครับ
เอาเบ่งลูก เบ่ง เบ่ง เบ่ง
หัวออกมาแล้วครับ
ดำปึ๊ดเลยคนนี้
เห็นครับ ดูครับ ดูหัวมาแล้ว หัวมาแล้ว
เอา เอาหน่อย เอาเร็ว บัดนี้ก็ออกแล้วลูก
มันจะดีตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่อยู่นะ
โอ้ หน้ามันออกมา โอ้ย ออกแล้ว อันนี้
โอ้ย ท่านเนี่ยเลย
อันนี้ปุ๋ยออกแล้วเนี่ยน่ะ
หัวออกมาแล้วครับ มันดัน ดัน แม่นี่ดัน เอาเบ่งอืด เบ่งแล้ว เบ่งแล้ว
เอาอืด ลูกอืด
น้อยน้อย
อีแม่นี่ก็ดันมัน เออ ให้มันออกไปทางพุ้น ครับ หัวออกมาแล้ว หัวออกมาแล้ว
ไปย่างอีหยังเดี๋ยวนี้ หน้าแดงเลย
หัวออกมาแล้ว ครับ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ปึ๊บ โอ้ ครับ ออกมาแล้วครับ
สม สม มาแกะเลย มาสม
จงไม่แกะคุยได้ไง
จกกากมันไง
ไม่รู้ที่เขาแกะ
ออกมาแล้วครับ มาหายใจจากท้องแม่แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวท่านเบิ่ง โอ้ เอาก้อนนู่นเถิด
โอ้ ตัวเถิกครับ ตัวเถิก ตัวผู้ครับ
ขอท่าดู ขอคอยดูแม่
ของ
พากันลุ้นครับ ลุ้นตัวผู้ตัวแม่ครับ งัวเถิก
มา
ตัวผู้ ตัวผู้ โอ้ ดูหน้าตาคนเอาหญ้าให้งัวครับ ดีใจมากเลย
ผู้หน้าแดงพร้อม
ตัวผู้ครับ ตัวผู้
ดังปึ๊ด ฮ่า ผู้แข็ง
เมื่องั้นพ่อใหญ่นี่จะขายเรื่องงาน
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่บ่หน่อย
บ่หน่อยได้นี่งอนตัวใหญ่อยู่
หูก็ยาว เออ เอาอีน้อยๆมันยังนั่น
ขามัวเนาะ
ตัวนี้น้อยมั่วครับ
ขามัวเนาะ
ดำปื้ดเลย จึกดินนะเล็บ
แต่ไม่เข้มพันใหญ่เนาะต้นน้อย
แฝดบ่
มันคือบ่มาเลี้ยลูกมันวะ
เนี่ยได้เสียกจำปานนั้น
เออก็
ปล่อยแล้วของไอ้ปล่อยคนใส่เชือก
ปล่อยมันมาเลี้ยลูกมัน
แก้เสียกย้อนเสียกนะ
ให้มาเรียมจะได้แข็งไว
พาพื้นนั้นมาลูก
อีนี่น้อยมาผูกไว้พี่ได้บ่สิไปเหยียบ
แม่นยนกวน
กวนดีเลยตัวน้อยๆ
พ่อออกไปก่อนเนาะ
ให้มันออกไปก่อน
แม่ทุ่มนี่ออกไปข้างนอก
เออที่กิ่งมันแข็งไงถ้ามันลงเหยียบมันเหยียบเลยนี่มัน
เหยียบนี่คือให้เจ้าเสียกปั้นควายนี่ไง
โอ้ยเพชรเหยียบเลย
ไปแยะน่ะ
ไปมันออกไปมันไม่แยกมันบ่นั่นหรอก
เป็นหมาหัวเน่าเธอบ้า
มันใหญ่แล้วเด้ตัวนั้นมาหัวเนาแล้วไม่มีใครสนใจมันแล้ว เอาตัวดำปืนเลย
แม่ไม่ดำ
เวลาเท่าใดเวลาเท่าใดว่างั้นเวลาเท่าใด
มันแดงไม่ลุงแม่มันก็แม่
ออกเวลาเท่าใด
พ่อมันแดง
ประมาณ6:30 29มั้ง29 นาที 18 นาฬิกา
หนูก็เลย
แล้วไอ้นั่นออกปุ๊บลุกแล่นเลยเลยนั่น
ตัวนั้นออกปุ๊บลูกแล่นเลยดิ เออแน่นอน
หายางว่าบึงตัวหนาแดงค่ะ
มันง่ายแมวมันก็
แข็งแรงดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ
ฮะเออนี่พวกมากที่เบิ่งบาดหน้าตาคือไผบัดนี้มาแล้วเนี่ย
หน้าตาคือผู้ใดก็
คือผู้จูง
โอ้หน้าตาคือผู้เลี้ยงผู้จูงนี่เลย
ดำปื้นขึ้นกันนี่ละ
ดำปื้นคือผู้จูงเนี่ย
ฟังตั้งชื่อเลยสัตว์ดำ
สัตว์ดำมุดเซนเนี่ย
นี่ละเมื่อไอ้ละสัตว์ดำมุดเซน ใส่ผ้าเปียกไหลเช็ดให้มันเลี้ยน้ำจะความเช็ดน้ำ
ไปเช็ดไหม
ตัวนี้เพิ่งสม เพิ่งจะสมไป
จะเฝ้าลูกลูกจะเฝ้าลูก
โทรศัพท์มาจากบ้าน
ลุกไปกินนม
โทรศัพท์อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอยู่อยู่ศาลา
ร่วมดังร่วมดังหรอกเช็ดดังออกไป
ถ่ายรูปให้ยันเดียวทั้งเชื้อ
ตัวดำเหมือนพ่อเลย
ไอ้ของหมอของกับหมอคุมดูแม่ง
ขอถูกผู้ถูกผู้
โอ้ยเราก็คิดว่าตัวเมียเนาะ
หัวนม
มันยากรู้ยังไง
หมอทั้งตัวไม่ดูอะไรดิ เออ สังเกตหัวนม
เอา
โอ้ย หน้าแดง
อยากจะลุก หน้าผากเขา
หน้าแดงเลย
ใหญ่มากเลย
เอาลุกเลียน ลุกเลียน
เดี๋ยวมันก็เปลี่ยน
เดี๋ยวก็ลุกกินนมอะไรแบบนี้
โอ้ มันออกมาสิ เดี๋ยวมันจะเป็นมัน
คู่นะลุง นี่ก็หน้าแดงเป็นคู่ ถ้าหน้าแดงเมียเลย โอ้โห
โอเคครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ ช่องเทอดศักดิ์ไปปะ